สวัสดีครับ เช้าวันที่ 14 ตุลา ดีได้หยุด 4 วัน ช่วง วันหยุดสวรรคต ในหลวงร.9ของเราก็ได้กลับมา เยี่ยมชมสวนนะครับ กลับมาย้ายแผงโซลาร์เซลล์ให้คุณพ่อ แล้วถ่ายอัปเดตให้ดูต้นมะพร้าวของเรานะครับนะ ดอกทองอุไรกำลังสวย ตั้งแต่เริ่มปลูกมาใน3 ปีกว่านะครับนะ3 ปี 4-5 เดือน ต้นกล้วยก็เริ่ม ปีที่3แล้ว เริ่มจะร่อยหรอลงไปแล้ว ต้นไม้ป่าขึ้นแทน ต้นมะม่วง อันนี้เป็น ต้นมะพร้าวอายุ3 ปีครึ่งนะครับนะ3 ปี 5 เดือน 6 เดือน ทางเข้าก็เริ่มร่มรื่นขึ้นเยอะ ปีหน้าน่าจะเดินตามถนนนี้น่าจะไม่ได้โดนแดดแล้วนะครับนะ นี่ต้นไม้ป่าก็มีหลาย หลายชนิด ต้นยางนาประดู่ พยุง ยมหิน กระพี้เขาควาย พยุงไหหลำ มะค่า หลายๆชนิด ต้นมะม่วงต้นน้อยนาต้นขนุน ประมาณนี้นะครับนะ3 ปี 5-6 เดือน โตช้าแต่โตไปเรื่อยๆ ต้นไม้ป่าทีนี้ก็ไม่ได้ดูแลละ เขาก็โตของเขาไปเรื่อยๆ กำลังจะเดินทางกลับเลยถ่ายคลิปให้ดู ส่วนตรงนี้ที่เคยปลูกทุเรียน ทุเรียน ไม่รอดแล้วตายแล้วไปปลูกมะพร้าว มะม่วง ละมุดนะครับนะผสมเลย หน้าแล้งตะกี้ ต้นไม้ไม่ไหวเลย แล้งร้อนเหลือเกิน นี่ก็เป็นบริเวณกระท่อม เป็นเล้าห่าน มะพร้าว ส่วนที่ออกลูกก็เริ่มติดลูก ต้นไหนที่สมบูรณ์ ก็เริ่มติดลูกแล้วนะครับนะ หรือว่าอยู่ใกล้คนก็ไม่รู้ กระท่อม มาทางนี้ นี่มะพร้าวต้นนี้สมบูรณ์สุดออกลูกแล้ว ข้างในก็เป็นสระปลากดนะครับนะ มะนาว ข้างครัวเลย ดกเหลือเกินนะครับ ดกมาก โซนนี้ก็เป็นไม้ป่าเหมือนกัน ตามถนน ก็สวัสดีครับ สวัสดีสวนนาตาโม้ครับ ต้นไม้เราเริ่มเป็นอุโมงค์ต้นไม้แล้ว ได้3 ปีกว่า ทุ่งนาเขียวขจี เพิ่งจะออกรวงนะครับนะ ตรงไหนสวยก็ล้ม ทางเดินไปกระท่อมเรา ต้นไม้ก็มีหลายชนิดนะครับนะ มีทั้ง ต้นประดู่ยางนา มะค่า พยุง ไหหลำ ต้นแดง หลายอย่างเลย ส่วนมะพร้าวเราก็3 ปีกว่า3 ปี 5 เดือน เริ่มขึ้นโคนแล้วนะครับนะ เล้าไก่ของเราอยู่ที่กอไผ่ ช่วงนี้ปล่อยได้อยู่ แต่ถ้าข้าวเริ่มออกรวง ใกล้จะถึงฤดูเก็บเกี่ยว เราต้องขังนะครับนะ เพราะจะอยู่ติดกับนาเพื่อนบ้าน นี่ต้นประดู่ มะพร้าวก็เริ่มแทงจั่นหลายต้นนะครับนะ ต้นไหนที่สมบูรณ์ ปีหน้าน่าจะไม่โดนแดดนะ ถ้าเดินตามถนนนี่ ต้นไม้น่าจะได้ร่มเงาแล้ว
สวัสดีครับ วันนี้พบกับสวนนาตาโม้นะครับ EP 2 นะครับ
กลับบ้านมาครั้งนี้หยุด 3-4 วัน ก็มาย้ายแผงโซลาร์เซลล์นะครับนะ ย้ายออกจากตรงนู้น ทำถาวรเลย สั่งเสาปูนมาติดตั้ง ที่ติดตั้งอย่างนี้ก็เพราะเนื้อที่มีอย่างนี้ ก็เลยต้องวางแบบนี้ลักษณะนี้นะครับ เป็นแผงโพลี 6 แผง ไว้สูบน้ำ รดต้นไม้ ส่วนตู้ control ทางโน้นครับ เป็นหอยโข่ง บ่อบาดาลเราอยู่ตรงโน้น หว่านหัวอาหารล่อปลาที่อยู่ในนาข้าวให้กลับเข้าสระนะครับนะ ให้อาหารบริเวณปากสระ เขาจะได้รู้ทางเข้าทางออก ตรงนี้เวลาน้ำที่นาลดเขาก็จะเข้าทางนี้ ถ่ายค่ำไปหน่อยวันนี้ เพราะว่าเพิ่งทำงานเสร็จนะครับนะ ซ่อมท่อแป๊บที่แตก ตัดต่อ ทำงานในสวนให้พ่อ ร่มรื่นขึ้นเยอะนะครับนะ ปีที่ 3 นู่นกระท่อมของเรา ไปนินสวัสดีครับยัง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับสวนนาตาโม EP 2นะครับ
ไปเดินไป
ครับ
ชมต้นมะพร้าวเราหน่อย
ครับผม นี่ก็เป็นทุ่งนานะครับ
เป็นทุ่งนานาข้าว่
ที เม็ดข้าวยังเป็นสีเขียวอยู่นะครับ
กำลังเริ่มออกรวงนะครับนะ
เดี๋ยวเดือนพฤศจิกาจะเริ่มเป็นสีเหลืองแล้วรถเกี่ยวก็จะมานะครับ
ตอนเกี่ยวแล้วมาอีกที่
ใช่
ปลายเดือนพฤศจิกา
เสร็จแล้ว
ไปดูต้นกล้วย
โอเค
ไปดูต้นมะพร้าวเรา
ไปกัน
กล้วยนี้ก็มีขายอยู่ตลอดนะครับนะ
เพราะเราปลูกกล้วยเยอะมาก
ปลูกกล้วยเยอะ นี่ก็หนึ่งเครือ
ยังไม่เป็นสีเหลืองนะครับ
ตามขอบสระ มันก็ต้นมะม่วง ต้นมะม่วงริมสระ
นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับ
ไป ทางนี้ลูก ไป ต้นมะพร้าวของเรา
เมื่อเช้าตอน EP 1 เรามาดักกบกันนะครับ จับกบ
ครับ พาลูกใส่เบ็ดกบ20หลัง
ได้10ตัวนะครับ
ได้ 10ตัวนะครับ ยาม2รอบรอบ5 ทุ่มกับรอบเช้า
ตอน 5 ทุ่มหรือเที่ยงคืนได้6ตัว ตอนเช้าได้4ตัวรวม 10ตัวนะครับ
ครับ นี่แท้งน้ำของเราตอนนี้ไม่ได้ใช้แท้งน้ำรดน้ำแล้วนะครับนะเป็นแท้งน้ำที่ใช้ เป็นประปาในไร่นาของเรา
ใช่
ส่วนที่หน้าแล้งฤดูแล้งที่ต้องรดน้ำมะพร้าวคือ ดึงจากสระเลย เอาหอยโข่งดึงน้ำสระมารดนะครับ เอาน้ำโซลาร์เซลล์ลงพักในสระ
ใช่
แล้วก็เอาหอยโข่ง ดึงมารดเลย ลานเบ็ดกบที่ใส่เมื่อคืน
เดี๋ยวเรากลับมาเดือนหน้าก็จะใส่อีกนะครับ
ไม่มีให้ใส่แล้วลูกน้ำแห้งแล้ว
อ๋อ เดือนหน้าน้ำแห้งแล้ว
นี่ก็เป็น ริมเขตระหว่างนาเรากับนาเพื่อนบ้านนะครับ เพื่อนบ้านเขา ทำนาอย่างเดียว พอหมดฤดูทำนาเขาก็ ไม่ได้ทำอะไรเลี้ยงวัว
ก็เก็บปุ๋ยนะครับ
ศึกปีนี้โตผิดหูผิดตาขึ้นเยอะ
นี่ก็ต้นมะพร้าวนะครับ ที่โดนด้วงเจาะ
นาเราเหลือไว้ทำแค่เฉพาะทำข้าวไว้กินนะครับนะเราไม่ได้ทำไว้ขาย ทำขายยังไงก็ ไม่ได้กำไรเยอะหรอกครับ ถ้า มีก็มีเหลือนิดหน่อย เพราะว่าปีหนึ่งทำหนหนึ่ง และต้นทุนในการทำก็สูง เริ่มลงทุนตั้งแต่ ไถดะไถแปรไถหว่าน พอ ข้าวโตมาหน่อยก็ใส่ปุ๋ย พอถึงฤดูเกี่ยว ก็รถเกี่ยว คือวัสดุอุปกรณ์ถ้าเราไม่มีเอง อย่างพวกรถไถนารถเกี่ยวอย่างนั้นน่ะ ยังไงก็ไปรวยที่ คนที่มี วัสดุอุปกรณ์นะครับนะเพราะว่าเขารับจ้าง อย่างไร่หนึ่งก็ เกี่ยวข้าวก็500-600แล้ว สมัยแต่ก่อน เขาใช้แรงเยอะ หนึ่งละ ตั้งแต่ดั้งเดิมเลยใช้ควายไถ แล้วก็ใช้วิธีการ ปักดำ ถึงแม้ข้าวจะมีราคาถูกแต่ก็ ส่วนที่ต้องจ่ายเป็นค่ารถลาสมัยแต่ก่อนคือไม่มีเขาใช้แรงทำเอง นะครับ แต่ทุกวันนี้ไม่ใช่ ทำนาปีละหนแถมยังสบายอีก โทรอย่างเดียว พรุ่งนี้ไปไถนาให้หน่อย พรุ่งนี้ไปปั่นนาให้หน่อยจะหว่านข้าว ใส่ปุ๋ยเองยังเพราะว่าบางทีซื้อปุ๋ยมาจ้างเขาหว่านอีก กระสอบละ100หว่านให้หน่อย มันจะไปเหลืออะไรครับ ก็ลงที่นายทุนหมดอะ ทุนรถไถ ทุนรถเกี่ยว ทุนปุ๋ย เผลอๆตอนขายอีก ตั้งราคาเองไม่ได้อีก โรงสีเป็นคนตั้งราคา ที่มีแนวคิดที่จะปลูกมะพร้าวนี้ก็เพราะว่าหนึ่ง ถ้ามีในปริมาณเยอะอย่างนี้ พ่อค้าแม่ค้าเขามาซื้อถึงสวน เขาไม่ได้กำหนดราคาให้เรา เจ้าไหนให้ราคาดี เราก็เลือกเจ้านั้น ถ้าอย่างเจ้านี้ ให้ราคา 10 บาท อีกเจ้าหนึ่งให้ราคา 11 บาท อีกเจ้าหนึ่งให้ราคา 12 บาท เราก็เลือกให้เจ้าที่ให้ราคาดีนะครับนะ เรามีสิทธิ์เลือก ไม่เหมือนเราเอาข้าวไปขายให้โรงสีพ่อค้าเป็นคนตั้งราคา 10 บาท ขายไหม ไม่ขาย ขนกลับ แล้วเราขนกลับไหม เราก็ไม่ได้ขนกลับนะครับนะ จะเป็นซะอย่างนั้น ประมาณนี้นะครับนะ อีกอย่างพ่ออายุเยอะแล้วทำนาไม่ไหวหรอก หนึ่งที่พาปลูกมะพร้าวปลูกต้นไม้ก็เพราะว่า พอต้นไม้โตหญ้าพวกนี้ก็จะไม่ค่อยมีแล้วแหละ ร่มเงาปกคลุมหมด นี่เป็นสระปรากฏของเรา ปลากดเหลืองนะครับนะ ปูพยางไว้
โอ้พ่อหนูไม่เป็นต้องให้ตาชีน
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับนะ เดี๋ยวเดือนหน้ามา เดี๋ยวถ่ายให้ดูอีกหน
พ่อไม่เก็บไว้อะ
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะครับ สวัสดีครับ